ดำดำจนไฟขาวขาวขาวดำไป เปีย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 จนดำไม่เหลือจนเหลือแต่ไก่เต้าไก่เต้าสามเดือนไปดูใหม่อีกก็เป็นก็เป็นดินหมดแล้วเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วนิจจังคือความเงียบไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมทุกขังก็ทุกไปยึดแล้วก็เป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวจะไม่ใช่คนไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยทำอย่างนี้เลยเอาตัวตนขึ้นมาใหม่อีก
อ่าเอาไม่เป็นไร
เป็นรูปร่างเหมือนเดิมอีก
เออเออแม่ฟังแล้ว
เอาพอแล้วไม่เหนื่อยแล้ว
จ้ะเอาเดี๋ยวแม่แม่แม่เสริมดีกว่าเนาะขอขอ
ค่ะ
ขอขอแซงเพราะอะไรเพราะแม่ฟังแล้วไง แม่ต้องการฟังว่าเออเราถ้าเราไม่ไม่เอาเขาไม่สนัดเขาหวาดเสียวกัน เขา จะอ้วกจะคือเขาบางคนก็จะอ้วกบางคนก็กลัวบางคนก็ไม่กล้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็เลยว่าเออเราก็ให้ เอากรรมฐานอ่ามรณานุสติค่ะคือกำหนดความตายนี่แม่ก็เลยบอกให้หนู อธิบายให้แม่ฟังหน่อยไหมถ้าหนูจะไปแนะนำ สงเคราะห์เพื่อนที่เขาไม่กล้า <laughs> ม้างกายเขาไม่กล้าผ่าแยกหนังแยกเนื้อเอาไปไปให้เขาพิจารณาอันนี้มันก็ลงสู่ไตรลักษณ์เหมือนกัน เออเป็นแล้วก็อยู่ในพระไตรปิฎกมีด้วยป่ะนี่ชัดเจนอันนี้ถ้ามรณานุสติเนี่ย อ่าอยู่ในอยู่ในมรอยู่ในพระไตรปิฎกชัดเจนจ้ะค่ะทีนี้หลักของการกำหนดป่ะนี่ เราเราเราจะแนะนำเขาเราจะเป็นแบบอย่างเท่าที่เราอ่ะมีความสามารถมีความเข้าใจปัญญาเรามีแค่ไหนเราก็พูดแค่นั้นน่ะนะแล้วทีนี้ แล้วทีนี้เราก็ต้อง ในตั้งตั้งตั้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ คำว่าท่านให้พิจารณาความตายนะเนี่ย ก็ในเมื่อไม่กล้าม้างก็ก็ต้องพิจารณาความตายเพราะถ้าไม่ตายมันก็จะไม่เป็นอนัตตาเพราะว่าพระเจ้าสอนให้ให้ให้มนุษย์ทั้งโลกเนี่ย นักปฏิบัติที่อยากออกจากโลกเนี่ยถ้าให้เห็นกายนี้ที่ยังไม่ตายเนี่ยให้เห็นเป็นให้เห็นให้มันเป็นอนัตตาให้ได้ท่านถึงบอกให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ให้เห็นในการพิจารณาเรื่องมรณานุสติหรือเรื่องอสุภกรรมฐานก็ได้ถ้าเรียกภาษามันนั้นอย่าเอาภาษาเข้ามาใส่เลยมันจะวุ่นวายอีกแต่เรียกว่ากรรมฐานมรณานุสติก็แล้วกันนะแล้วกำหนดยังไงนึกยังไงนี่ปัญญาเรานะแต่ว่ามันจะถูกกับจริตของของญาติธรรมหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดินปัญญาลงมือกำหนดเพราะเพราะโจทย์ไหมโจทย์บอกให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไหมร่างกายนี่นะ ตอนเราม้างเราก็ม้างจนเป็นเรียบร้อย ม้างกายอ่ะม้างจนเป็นชิ้นส่วนหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงก่อฟืนก่อไฟจนเผาจนเป็นขี้เถ้าเราก็ทำแล้วอันนั้นเขาไม่เอาเขากอดเสียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ม้างกายเนี่ยทีนี้เราก็ต้อง เมื่อเมื่อมรณสติก็ต้องกำหนดให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันให้เป็นอนัตตาให้ได้ เพราะนี่เราไม่ได้ทำเองเราไม่ได้คิดเอง โจทย์มาจากมาจากพระศาสนา มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์มาจากสมเด็จพ่อท่านให้ธาตุกรรมฐานน่ะก็เหมือนท่านไปสอนพระโมคคัลลา เออท่านบอกสุดท้ายท่านให้สอนธาตุกรรมฐานน่ะให้ให้ให้คิดพิจารณาธาตุกรรมฐานนั่นธาตุกรรมฐานย่อไหม ย่อขนาดนั้นล่ะค่ะก็กายเรานี่ไงธาตุน่ะ แล้วเอามาเป็นฐานที่ตั้งแห่งงานเอามาทำเป็นกรรมฐานน่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วยืนยันว่าต้องทำไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่มีทางไม่มีทางที่จะปล่อยวางไม่มีทางที่จะข้ามไปตี ไอ้อะไรอะกองทัพคนต่อไปกองทัพต่อไปของอวิชชากองทัพต่อไปของธรรมชาติกองทัพต่อไปของกิเลสมารไม่มีทางเออเพราะฉะนั้นฆ่าฆ่าด่านนี้นะนี่ทีนี้เราจะแบ่งปันสิ่งที่เราทำแบบแบบของเรามันอย่างนี้เรียกแบบของเราเอาถ้าเราเป็นร้านของเรา ร้านเราทำแบบนี้ ลูกค้าชอบไหม <laughs> ทำเป็นสินค้าได้หนินะแม่ทำอย่างนี้นะคะเออ ร่างกายเราเนี่ย ก่อนมันจะตายเนี่ย ถ้าลมไม่ดับไม่ตายอยู่แล้ว นี่เราต้องกำหนดว่าธาตุลมดับ อ่าเพราะว่าธาตุลมเนี่ย ลมหายใจเฮือกสุดท้ายจิตมันอยู่ไม่ได้มันจะต้องออกไปแต่ถ้าถ้าลมหายใจขมแมวขมแมวอยู่แล้วที่หมอเขาใส่สายยางใส่ออกซิเจนไว้เนี่ยยังไงธาตุลมก็ยังอยู่จิตก็ออกไม่ได้นะทีนี้เราก็กำหนดนึกนึกภาพ อ่ามามาผสมผสานกันให้มันเป็นให้มันชัดเจนให้ใจมันเห็นนึกถึงว่าเราไปโรงพยาบาลเราเคยเห็น ญาติพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เขาไปโรงพยาบาลเขาจะใส่สายลงยางบางคนก็หายใจทางไอ้ที่ว่าเนี่ยออกซิเจนอะไรนี่ละจ้ะหายใจทางสายยางเนี่ยค่ะนั่นแหละค่ะถ้าถอดสายยางเมื่อไหร่ก็ไปเขาถึงถามว่าจะให้ถอดสายยางไหมหรือจะให้อยู่อย่างนี้ไปเขาถึงว่าจะให้พ่อแม่ทรมานไหมถ้าทรมานก็สายยางไปอย่างนี้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เน้นเรื่องธาตุลม เพราะฉะนั้น ความตายธาตุธาตุลมไม่ดับไม่ตายเด็ดขาด เพราะสัญชาตญาณจิตมันไม่ยอมออกมา มันไม่ออกมันไม่รู้มันไม่รู้ความหมายว่ากูอยู่ในนี้อยู่จะให้กูออกกูไม่ออกมันก็อึดอัดมันก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่นั่นแหละดิ้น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 มันถึงได้คนตายถึงได้ทรมานสุดๆคนตายจะทรมานสุดๆคนตายนี่ทรมานเกินคนตายไม่มีแต่เขามาบอกไม่ได้ตอนเขาทรมาน เขาบอกไม่ได้เพราะไม่มีสิทธิ์บอกนะรู้แต่ตัวเองว่าตัวเองทรมานสุดๆก็ไม่ทรมานได้ก็มันไม่ยอมออก จิตไม่ไม่ยอมออกอ่ะเออมันก็สู้สู้โลกนี้คนที่จะตายมันถึงได้ทรมานสุดๆท่านถึงได้ว่านักปฏิบัติ ท่านต้องต้องฝึก ทนกับเวทนาใหญ่มันมีเวทนาน้อยเวทนาใหญ่ท่านถึงนั่งสมาธิให้ถึงให้มากที่สุดสักสักมาเป็นเป็นฐานไว้ นั่นแหละค่ะเป็นเพราะมันเวลาจะตายมันจะได้ต่อสู้กับจิตได้จิตออกจากร่างมันจะได้สู้กันได้จิตออกจากร่างมันจะได้ไม่มีอาการน่าเกลียดเป็นเพราะพระผู้บรรลุธรรมผู้ปฏิบัติธรรมเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วพอจะตายก็ดิ้นพรวดพราดทุรนทุรายโอดครวญนะมันเขาจะว่าได้นี่เพราะนั้น มันจะเป็นของมันเองละนะอืมเพราะว่าฝึกไงฝึกฝึกแล้วก็สอนให้มันรู้ว่าเออยังไงเสียมันก็ทุรนทุรายนี่นะนี่นี่กำลังกำลังทำมรณานุสตินะเนี่ย อ่าไม่เอาละเอียดละเอียดขนาดนี้เลยค่ะเพราะว่าก่อนธาตุลมจะออกไปเนี่ยมันเป็นขนาดนั้นว่ามันมีปัญหายังไงมันมีมันใหญ่ยังไง มันมีอำนาจยังไง อ่า มันถึงจะ มันมันถึงได้มนุษย์ถึงได้ยึดมันนักหนาแล้วก็ถึงต้องให้ธาตุต้องไปถึงจะตายอืมก็ที่ก็ก็ก็มันธรรมชาติของมันอ่ะมันไม่รู้ว่า ร่างกายนี้เสื่อมแล้วร่างกายนี้หมดสภาพแล้วร่างกายนี้ออกซิเจนหมดแล้วหายใจไม่ได้แล้วเสื่อมแล้วมันไม่รู้จิตมันไม่รู้จ้ะ บ้านกูกูไม่หนีนะ ทีนี้ธรรมชาติอะสิลมมันแผ่ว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 ลมสุดท้ายลมมันไม่มันหมดนั่นแหละท่านเรียกว่าให้ลมมันหมดไปเองแล้วพอลมหมดมันคืออะไรจิตมันถึงออก นี่ไงแม่ถึงได้เอามาถามว่าจิตจิตออกทางไหน เราก็เลยรู้โดยอัตโนมัตินะทีนี้ อ่าว่าจิตออกทางไหนเออลมดับเงียบไปตายแน่ๆคราวนี้ไม่เหลือ ทีนี้พอลมดับแล้วมัน ธาตุลมไปแล้วธาตุไฟจะอยู่ได้ยังไงบ้าง เพราะว่าร่างกายแล้วมันมันต้องครบธาตุอะมันถึงจะอยู่นี่ธาตุไฟก็ดับนะเพราะนั้นคนที่ตายอะพอลมดับ ร่างกายจะจะค่อยๆเย็นแบบ จะค่อยๆเย็นเพราะเพราะธาตุไฟจะตาม เพราะเพราะว่าท่านบอกธรรมชาติไงธาตุมันจะต้องแยกกันแล้วทางนี้แล้วมันแยกไปเรื่องหนึ่งธาตุแล้วไงธาตุลมไงทีนี้ธาตุไฟมันก็จะแยกห้ามมันไม่ได้หรอกมันแยกเอง ก็กูจะไปอ่ะเวลากูมามึงตกออกจากท้องแม่มึงอ่ะเออกูมึงธาตุลมกับธาตุไฟเป็นของโลกอ่ะเขาก็คืนให้โลกอะสิอืมพอคืนให้โลกก็เอาอันนี้ก็ธาตุธาตุลมเมื่อกี้ธาตุไฟไปแล้วธาตุลม เอ้ยธาตุลมไปแล้วทีนี้ธาตุไฟเงี้ยมนุษย์ถึงพอตายถึงได้เขาถึงรีบตาสัง เพราะเขารู้ทันแต่เขาไม่อธิบายให้เรารู้รีบตาสังไม่งั้นเดี๋ยวตัวจะแข็งเพราะว่าถ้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 าไฟมอดอีกอันนึง อ่อนลงอีกทีดับลงอีกทีตัวมันจะแข็ง ง่ายหมอมาฉีดยาไม่ให้ศพเน่าก็เหมือนกันเขาถึงมีดมาปาดตรงร้อยหวายฉีดยาเข้าไปตรงเส้นเอ็นไง อ่า เอานี่พิจารณาอย่างนั้นเลยนะ เออมันก็มันก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันแต่ก็แต่ก็ตัดจะตัดอะไรออกก็ไม่ว่ากันนี่แต่แม่ฝากไว้อืมอ่าทีนี้ก็เออนี่คือกำหนดคิดไงคิดคิดให้ให้มันให้จิตใจมันเห็น นะเสร็จแล้วก็เอ่อ ธาตุธาตุไฟก็อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงในที่สุด เย็นเจี๊ยบ จ้าหมด ลมกับไฟไปแล้วจ้าลมไปก่อนไฟตามมาทีหลัง แล้วทีนี้สังเกตไหมทีนี้ ว่าคนตายเนี่ยตัวจะเย็นเย็นผิดปกติด้วยไม่เย็นเหมือนคนทั่วไปแล้วก็ไม่เย็นแบบน้ำแข็งเย็นเย็นจิ๊บ โดยที่ไม่มีอะไรไปใส่น้ำแข็งไว้ในนั้น นี้ตกลงสองธาตุคืนสู่ธาตุเดิมแล้ว ทีนี้ธาตุน้ำ เพราะมันมีสี่ธาตุอ่ะ นี่ไง ทวารทั้งเก้า มันไม่มีธาตุทั้งสี่แล้วเอ้ยมันไม่มีธาตุสองธาตุแล้วไม่มีไม่มีไฟอุ่นอุ่นแกงแล้วแกงจะบูดแล้วอ่านี้บูดบูดก็จะไหลออกจากหม้อทีทีนี้หม้อมันมีมันมีรูอยู่เก้ารูอ่ะเออเออทวารทั้งเก้าอ่ะอ่านี่นี่ก็เออ ก็ก็เตรียมไหล เตรียมไหลด้วยธรรมชาติมันไม่มีสายรัดแล้ว ธาตุแยกกันสายรัดไม่มีธรรมชาติมันจะมีสายรัดจ้ะสายรัดมันถึงได้ปวดขี้ปวดเยี่ยวมันถึงได้มีอาการ กั้นไว้ได้มันมีสายรัดตอนนี้ไม่มีสายรัดแล้ว มันหมดสภาพเปิดหมดเลยเก้าทวารทั้งเก้าและธาตุธาตุดินเอ่อหูหูสองปุปากสองจมูกสองเอ้ยไม่ใช่ปากหนึ่งหูจมูกปาก แล้วก็ทวารหนักทวารเบาครบเก้าอย่างพวกหลานครบรู้นะหูสอง รูจมูกสอง ปากหนึ่ง
ตาสอง
ตาสองเออนั่นแหละแล้วก็ทวารหนักทวารเบาครบแล้วเนาะ อ่านั่นแหละนั่นแหละตาสองหูสองตาสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบา ครบเก้าแล้วทีนี้ไปดูไหมทีนี้ไหลแน่ๆไม่ต้องกลัว นี่ไง สัปเหร่อรู้ทันอีก เอาเอาสำลีมาอุดปากอุดหูอุดจอุดจรูจมูกอ่ารู้หรือเปล่า เราไปรดน้ำศพเราเอ๊ะทำไมวะทำไมมันมีสำลีอุดปากคนไว้วะทำไมมีสำลีอุดจมูกวะทำไมมีสำลีอุดหูวะ เออเขาอุดไปทำไมวะเราไม่รู้ตอนปฏิตอนไม่ปฏิบัติไม่รู้ พอมาพอมาภาวนามันท่านให้เราเห็นภาพที่แม่พูดนี่แม่เห็นภาพนะ ไม่เห็นภาพไปหมดเลยจ้ะเออนี่เพราะนั้นเราคนปฏิบัติก็ต้องเห็นภาพนะกำหนดให้เห็นภาพนะไม่ใช่คิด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 ให้มันเสร็จเร็วๆนะกำหนดภาพเกิดด้วยให้เห็นให้เห็นว่าตัวนอนยังไงจมูกปากถูกอุดยังไงถูกจมูกอุดยังไงหูอุดยังไงเอ่อทวารหนักทวารเบาก็กำหนดเข้าไปเขาก็ อุดไว้เหมือนกันสำลีอุดทั้งนั่นแหละทวารหนักทวารเบานั่นแหละจ้ะอืมทีนี้ เพราะว่าไม่ให้มันออกมาไงให้มันขังอยู่ในหม้อแกงนั่นแหละนะนี่ไงมันจะได้ไม่เหม็นเน่ามันจะได้ไม่ส่งกลิ่นในนี้อันนี้พวกตายในบ้านตายธรรมชาติตายที่ถึงเวลาตายที่ที่เราต้องกันลูกหลานเอาไปเผาเขาก็เลยปิดทวารทั้งเก้าไว้อืมนี้ทีนี้ถ้าเราทำพิจารณากรรมฐานนี้เราให้เห็นมันไหลเลยแบบนี้จ้า เราเห็นมันไหลออกมาเลยไหลเยิ้มออกจมูกไหลเยิ้มออกปากไหลเยิ้มออกตาไหลเยิ้มออกหูไหลเยิ้มออกหนักออกเบาถ้าเรากำหนดเห็นไม่ต้องมีเสื้อผ้าด้วยนะ นี่นี่นี่เรากำลังพิจารณากรรมฐาน เมื่อกี้แม่ไปโยงมาให้มันละเอียดละเอียดให้ใจอวิชชาใจกิเลสใจมารใจยึดมั่นให้มันให้มันเห็นชัดๆอืม นี่ทีนี้ก็ อ่าไหลเยิ้มไหลเกลี้ยงธาตุน้ำ ธาตุดิธาตุลมธาตุ ไฟธาตุน้ำเกลี้ยงทีนี้เหลือก็ธาตุดินที่ทีนี้เออเดี๋ยวธาตุดินก็มีเนื้อตัวเราทั้งหมดไงกระดูกไงธาตุดินแต่ธาตุดินตัวนี้มันก็ยังมีน้ำอุ้มมันไว้อยู่เหมือนกันพวกเราถึงได้มีอ่าตัวเราถึงได้มีเนื้อมีหนังมี ไม่ไม่ซูบไม่ผอมลงเพราะมันมีธาตุน้ำ อุ้มกันไว้อยู่มันก็ทีนี้มันก็ ขึ้นอืดขึ้นเน่าขึ้นพอง หนังตึงแขนขาถ้าไม่มัดไว้ก็ขาก็ชี้ไปทางแขนก็ชี้ไปทางลำตัวก็ เต่งขึ้นมาไอไอตัวอวัยวะทุกส่วนก็แล้วแต่มันจะโดดขึ้นมาตั้งขึ้นมาเออเห็นแล้วแล้วมันจะอ้วนจะบวมตาเตอมันจะออกมาลักษณะไหนก็คิดเอาวันนี้ว่ามันจะเพราะว่ามันมันไม่มีไอ ไอธาตุไฟธาตุลม แล้วอ่ะมันกำลังมันกำลังธาตุดินมันกำลังจะละลายอ่ะธาตุดินมันกำลังจะสู่ธาตุธาตุเดิมมันนะมันมีอะไรไม่เน่าไม่เปื่อยมั้งล่ะถ้าถ้าถ้าตายอ่ะ เหมือนเราเอาสัตว์ไปวางหรือเอาสิงเอาปลาตัวหนึ่งเอา ไก่ตัวหนึ่งไปวางไว้กลางแดดอย่าไปทำอะไรมันนะ มันก็เหมือนกันขึ้นเน่าอืดขึ้นหนักๆเข้ามันก็เปื่อยเน่าเป็นเป็นดินอยู่ตรงนั้นแหละร่างกายเราเหมือนกันนี่พอธาตุดินขึ้นอืดขึ้นเน่าขึ้นพองมันจะเป็นตาถลนไม่ถลนก็ไม่ต้องก็แล้วแต่จะกำหนดแล้วแต่จะคิดแล้วแต่ลิ้นจุกปากก็แล้วแต่จะคิดแล้วแต่แต่ว่ามันจะอืดบวมยังไงก็แล้วแต่คิดตามปัญญาในที่สุดให้มันเห็นแตกเพะ หนังมันตึงเต็มที่ยิ่งกับลูกโป่งเนี่ยเออเหมือนลูกโป่งเลยแตกเพะนี่ยุ่ยทีนี้ละลายสลายลงสู่ดินนี่นี่ธาตุดินส่วนที่เหลว เอ่อส่วนที่นิ่มส่วนที่มีธาตุน้ำอุ้มอยู่นี่มันก็เปื่อยลงสู่ธาตุสู่แผ่นดินแต่กระดูกสามร้อยท่อน กระดูกนี้มันไม่มีเส้นเอ็นแล้วนี่เส้นเอ็นเปื่อยหมดแล้วนี่เครื่องเครื่องห่อหุ้มเครื่องล้างอ่ะมันมันมัน มันไม่มีอะไรพยุงไว้ให้เป็นรูปร่างแล้วเนี่ยก็หล่นแผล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 เป็นชิ้นไปชิ้นชิ้นใครชิ้นมันโดยอัตโนมัติอืมเพราะนั้นมนุษย์เราถึงแล้วว่าที่เรามีร่างเนี่ยเราไม่ได้ตอกตะปูเราไม่ได้ขันน็อตตรงใดตรงหนึ่งนะ เออธรรมชาติมันยางเส้นเส้นเอ็นมันไปโยงยามันไปโยงกันเองมันไปเป็นเอ่อเชื่อมกันเองมันเป็นตัวต่อกันเอง คอหมุนได้แขนหมุนได้ขาหมุนได้ออกเตะได้อะไรไม่รู้ละสารพัดอย่างแฝงได้จะกระโดดโลดเต้นได้จะเอาท่าไหนก็ได้นี่เนี่ยมันตอนนี้มันมันมีเส้นเอ็นโยง หลังกันอยู่ด้วยธรรมชาติโดยที่ไม่มีอะไรมาขันมันเลยนี่นี่แต่ทีนี้มันมันเปื่อยหมดแล้วนี่เออตายอ่ะตายธรรมชาติอ่ะธรรมชาติอ่ะ ก็หล่นนะสิ เห็นกระดูกทั้งสามร้อยท่อนหล่นแล้วก็กำหนดต่อไป เห็นมันมันว่าแดดเผาการเวลาผ่านไป แต่นานทำไม่มีอะไรสู้กับธรรมชาติได้ในที่สุด ธาตุดิน ที่เป็นส่วนที่แข็งที่สุดคือกระดูก ก็ทนต่อกาลเวลาไม่ได้ก็ต้อง ย่อยสลาย ไปกับธรรมชาติเหมือนกันเพราะเป็นผุยผงไปได้เหมือนกันไม่มีอะไรจะคงอยู่ได้เพราะพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าตรัสไว้ว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเกิดขึ้นทุกอย่างตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไงเป็นอนัตตาท่านให้เราพิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นอนัตตาเป็นอนัตตาแล้วแต่ต้องเห็นกระดูกเป็นอนัตเห็นกระดูกเป็นผุยผงเห็นกระดูกเกินเป็นเนื้อเดียวกับดินอันนี้นี่แหละมรณาสติ ให้เขาทำละเอียดละเอียดอย่างนี้ไม่นาน แล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่กันเกิดใหม่มีรูปร่างครบสมบูรณ์หมดเป็นมนุษย์เรานี่แหละ กระปี้กระเป๋าสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีอะไรกำหนดใหม่ลมออกใหม่ไฟออกใหม่น้ำออกใหม่เน่าตัวเน่าเปื่อยใหม่กระดูกหล่นหล่นออกใหม่การเวลาเผากระดูกให้เป็นผุยผงทำลายกระดูกด้วยธรรมชาติไม่มีไม่ต้องไม่ต้องมีไฟมาเผาหรอกการเวลาแล้วมันเผากระดูกก็เป็นผุยผงอีกเป็นผุยผงอีก กระดูกกับกับกับธาตุดินที่มันเปื่อยมันเละๆนะมันก็กลืนไปเนื้อเดียวกับดินมันกลายเป็นเนื้อเดียวกับดินก็เป็นเราก็ทำวิปัสสนามาไอ้มรณานุสติลงสู่อนัตตาตามโจทย์ตามคำสั่งตามคำสอนตามการบ้านตามที่พ่อแม่อาจารย์ตามที่พระองค์ให้ทำนี่คือพิจารณามรณานุสติเอาอีก เอาแบบเมื่อกี้เท่านั้นละค่ะทำซ้ำซากทำไม่ทำไม่เป็นงานทำให้เป็นงานทำไม่ต้องมีไม่ต้องว่ากูจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งว่าเมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะตัดสินอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปสนใจตรงนั้นถ้าสนใจนั้นผิดอีกไม่จบอีก มีหน้าที่ทำนี่คืองานกินข้าวกินปลาทำธุระเสร็จแล้วออกมาบวชออกมาทำงาน นี่คืองานงานของนักบวชงานของผู้ต้องการพ้นทุกข์งานของผู้อยากออกจากทุกข์งานของผู้ต้องไม่ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดงานของนักปฏิบัติที่จะเอาเอาออกจากโลกใบนี้ นี่คืองานต้องทำ ทำพักกับพักขณะเดียวกับพักพักพักจิตพักจิตคือเข้าสมาธิ เมื่อกี้มันคนที่ทำมันคือจิตทำให้มันทำรวดไม่ได้ ผิด ต้องให้มันพักจิตก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับงานพุทโธพุทโธพุทโธมันจะหลับไปหรือให้มันหลับไปมั่งก็ได้ไม่เป็นไรกันเอาอริยบทสี่ มันรู้สึกตัวขึ้นมาพามาทำงานอีกจะเดินทำก็ได้นั่งทำก็ได้นอนทำก็ได้สี่อริยบททำได้เหมือนกันไม่ต้องม้างกาย นี่นี่ฝากลูกหลานไว้เอาอันนี้ก็ได้ มันสู่ไตรลักษณ์ทั้งนั้นมันส่งอนัตตาทั้งนั้นมันคือสู่ธาตุเดิมทั้งนั้นมันคือสู่ธาตุดินทั้งนั้น มรณานุสติ แต่ถ้าภาษาภาษาการบ้านภาษาพระไตรปิฎกเขาเรียกพิจารณาอสุภะ อสุภัง เนี่ยมันภาษาภาษาเรียกภาษาพระไตรปิฎกแต่ภาษาภาคปฏิบัติมรณานุสติ พังเหมือนกัน แล้วก็เน่าเปื่อยเหมือนกัน นี่แหละแล้วแต่ใครจะเอานำมาใช้ พระไตรปิฎกแล้วแต่ใครจะเอานำมาสอน แต่นี่คือภาคปฏิบัติ ให้ใจมันวาง ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้ได้ให้มันวางรูปนี้ให้ได้เพราะท่านบอกว่าดับรูปไหม ดับรูปไหมแต่ในเมื่อดับแบบม้างกายไม่ได้ก็มันดับแบบนี้ ฝากลูกหลานไว้นะถ้าญาติธรรมที่อยากโมทนาบุญที่อยากพ้นทุกข์โมทนาบุญที่ที่มาปฏิบัติ เพื่อช่วยเหลือจิตช่วยเหลือใจตนเองให้ออกจากโลกสมมุติให้ชนะโลก โลกอนิจจังทุกขังอนัตตาโลกทุกข์โลกวัฏทุกข์วัฏจักรวัฏสงสารโลกสมมุติโลกที่เวียนว่ายแต่เกิดโลกที่มหามหาภัยนี่เราจะเราอยากออกแม่แม่ แม่ขออนุโมทนาบุญนะสำหรับผู้ที่อยากออกท่านผู้ปฏิดำเนินแต่ต้องทำทำตรงนี้เอาแค่นี้นะแม่แม่แม่แจ้บอกละเอียดแล้วนะโอ้แถมก็ได้ ถ้าไม่เอาแบบนี้ก็ต้องกำหนดตายตามกำหนดตายแล้วแร้งกาหมากิน ได้อืม นะกำหนดตายกลางทุ่งกลางนาเอาร่างไปนอนอยู่กลางที่โล่งที่ไรที่หนึ่งก็แล้วในป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็แล้วแต่ตายไม่มีใครเห็นเดี๋ยวว่ามันมองไปกำหนดมันอยู่ในป่าแล้วกำหนดว่ามันมัน แร้งเสียงสิงสาราสัตว์มากินมาลุมถึงมาลุมหนึบหนึบหนึบหนับหนับมาคนละชิ้นสองชิ้น คนละกระดาษคาบกระดูกไปคนละอันสองอันแป๊บเดียวหมดเลยจะเอาแบบนี้ก็ได้อืมอันนี้เขาเรียกว่าตายแบบแบบแร้งกาหมากินอืมแล้วก็นี้แต่นี้มันไม่จบสิมันมีอุบายอีกค้นอีกเพราะว่าเพราะคำสอนสอนบอกว่าให้เห็นเป็นอนัตตา อ่าแม่ก็ค้นจนว่าอ๋อกูจะตามดูขี้มึง มึงกินแล้วมึงขี้อืมพูดภาษานี้เลยมันง่ายดีอืมบอกว่าตามดูจนกระทั่งสัตว์มันไปเห็นรอยกำหนดว่าสัตว์มันถ่ายออกมาแล้วก็กำหนดดูถ่ายของมันแหละ ว่าวันคืนผ่านไปถ่ายนั้นจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเดียวกับดิน แม่ถึงจะหยุดถ้าลูกหลานจะเอาแร้งกาหมากิน มีวิธีให้อีก พิจารณาอันนี้ก็อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็พิจารณาดับรูปเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไม่ไม่พูดละเอียด พูดแค่นี้ก็เข้าใจ ไม่รู้ละ ไม่มีเหลือ สัตว์มันเพราะว่าเราเป็นอาหารของสัตว์สัตว์เป็นอาหารของเรา <laughs> เออลูกหลานฝากไว้นะ อนุโมทนาบุญ